สวัสดีค่ะ ทีมงาน The Intelligence ขอพาทุกคนไปสัมผัสฤดูหนาวที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เพื่อนำเว็บไซต์ InSharing ของเราไปแลกเปลี่ยนและแชร์ความรู้กับน้องๆ ซึ่งกิจกรรม Roadshow ครั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์คณะศิลปศาสตร์ให้ทีมงานได้แลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการประเด็นอนุภาคลุ่มน้ำโขง เพื่อชวนน้องๆ ร่วมกันคิดถึงผลกระทบอีก 5 ปีข้างหน้า โดยมุมมองของน้องคิดว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นอันดับแรกคือเรื่องเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และความมั่นคงของมนุษย์ บรรยากาศการแลกเปลี่ยนนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และเสียงหัวเราะ และทันทีที่เสร็จกิจกรรมในห้องเรียนกันแล้ว เราไม่รอช้ามารับฟังความเห็นของน้องๆ จากนอกห้องเรียนถึงกิจกรรมวันนี้กันค่ะ
วันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้มากๆเลยค่ะ สามารถนำไปต่อยอดในรายวิชาที่เราเรียนค่ะ ก็คือวิชาประวัติศาสตร์ลุ่มแม่น้ำโขงค่ะ
เว็บไซต์ที่ให้แหล่งความรู้มากมายได้แบบเยอะมากค่ะ ได้ครอบคลุมมากแล้วก็ ขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะวันนี้ที่มาให้ความรู้พวกเราในเรื่องแม่น้ำโขงเรื่องเว็บไซต์ คืออนาคตจะได้ทำให้เราแบบ หาความรู้เพิ่มเติมได้ในสิ่งที่เราเรียนค่ะ
ในความรู้วันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็การเรียนรู้ในเรื่องของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่างๆค่ะ
ที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับต่างประเทศ มีการให้ข้อมูลข่าวสารในด้านต่างๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายค่ะ
ก็เราชอบตัวเว็บไซต์ที่มีความอ่านง่าย แล้วก็รู้สึกว่าสะดวกสบายในการค้นหาข้อมูลข่าวสารค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เหมาะสำหรับการค้นหาข้อมูลจะทำรายงานหรือว่าศึกษาวิจัยต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนที่อยากให้เพิ่มเติมนะครับ อยากให้เพิ่มเติมเนื้อหาด้านการศึกษานะครับแล้วก็ด้านเทคโนโลยีนะครับที่มีความลงลึกขึ้นนะครับเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้นครับ
ครับสิ่งที่อยากให้เพิ่มนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์ความบันเทิงก็การท่องเที่ยวและการกีฬาครับ
อยากให้มีหมวดหมู่ข่าวสารที่มากเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างเช่นหมวดหมู่กีฬาอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูขอติดตรงที่เรื่อง เมนูนะคะ ค่ะหนูอยากให้มีแบบว่าปุ่มฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆ ที่มันแบบว่าสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้สำหรับเพื่อนบางคนเขาก็ยังงงอยู่ว่าไม่รู้ว่าเออตรงนี้มันแปลว่าอะไรต้องเข้าไปดูข่าว
ที่เราอยากให้เพิ่มเติมก็คือ อยากให้เพิ่มเติมคอนเทนต์เกี่ยวกับ TikTok มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ใช้ TikTok เยอะขึ้น แล้วก็อยู่กับ TikTok มากขึ้นค่ะ ก็เลยอยากให้เพิ่มเติมคอนเทนต์ในส่วนตรงนี้ค่ะ
อยากให้ไปทัวร์ค่ะ เพราะว่าหนูเชื่อว่า หลายหลายคนเลยค่ะ ไม่รู้จักเว็บไซต์
สุดท้ายขอ3คำจากน้องๆ ส่งกำลังใจให้กับทีมงาน The Intelligence หน่อยค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ
เยี่ยมจริง
สนุกมากค่ะ
ดีมากค่ะ
ม่วนอีหลี ทันโลกใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงาน The Intelligence ต้องขอขอบคุณอาจารย์และน้องๆ จากคณะศิลปศาสตร์มากค่ะ ที่ให้เราได้มาจัดกิจกรรมกันในวันนี้ และหวังว่าเราจะมีโอกาสได้กลับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ทุกคนสามารถติดตาม The Intelligence ในช่องทางโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube และ TikTok กิจกรรมหน้า เราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ